วีเจจ๋าฉลองวันเกิดกับสามีจ๋าณัฐาวีรนุชทองมี ฉลองวันคล้ายวันเกิดกับสามี ตุ๊กธนานันท์เกื้ออารักษ์ นานๆทีจะมีโมเมนต์หวานทีก็ไม่แพ้ใคร ตั้งแต่แต่งงาน ภาพคู่เพิ่งจะมีให้เห็นออกสื่อ แต่ว่ารักหวานมากเช่นกัน ดอกไม้เก๋ๆ จากสามีและพาพ่อแม่เที่ยววันเกิดสุดมีความสุขเลยทีเดียว 41 แล้วแต่ว่าหน้ายังอ่อนไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่านานๆทีเจ้าตัวจะมีโมเมนต์หวานมาอวดทีสำหรับจ๋าณัฐาวีรนุชที่ฉลองวันเกิดดินเนอร์กับสามี ความรักที่มีให้หวานสม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่สายอวด แต่วันสำคัญพิเศษแบบนี้ ขอหวานหน่อยจ้า น่ารักทีเดียว สุขแบบเรียบง่าย หวานทะลวงใจไปเลย รอยยิ้มของจ๋าต้อนรับวัย 41 อย่างภาคภูมิใจ บอกเลยค่ะว่าหลากสีที่แซ่บไปเลย เพราะว่ายังสวยสดใส หุ่นดีอีกต่างหาก ออกกำลังกายดูแลตัวเองสม่ำเสมอ ครบเครื่องสำหรับสาวคนนี้เลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้วีเจจ๋าเองก็ได้เปิดใจหลังวิวาห์กับสามีเอาไว้ว่า ได้เผยภาพจากงานแต่งเป็นโมเมนต์ที่ไฮโซตุ๊กคุกเข่าลงบนพื้น สวมรองเท้าให้ด้วย พร้อมด้วยภาพช่วงก่อนแต่งงานที่ฝ่ายชายคอยดูแล เอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีมาโดยตลอด พร้อมเล่าว่าหลายคนเคยถามว่าทำไมถึงเป็นผู้ชายคนนี้ มันมีเหตุผลมากมาย แต่หนึ่งในนั้นก็คือตุ๊กดูแลจ๋าดีมากๆ และไม่เคยลดลงเลย มีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวันจ๋าชอบแอบถ่ายเวลาเขาทำอะไรให้ รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง สิ่งเล็กๆที่เขาชอบทำให้ตลอด คือ เช่นถือของแกะปู แกะก้างปลา ถือร่ม เป็นห่วงเรื่องยุงจะกัด กินอาหารไม่ตรงเวลา จะปวดท้อง รถทุกคันจะมียาของจ๋าติดไว้ ดอกไม้ชอบซื้อมาให้ ทุกครั้งแม้ไม่มีโอกาสพิเศษ เพราะรู้ว่าเราจะอารมณ์ดี กับข้าวก็เปิดดู YouTube อยากจะลองทำให้ เชือกรองเท้าชอบมาผูกให้ ในหลายครั้งที่เห็นมันหลุดหรือหลวม เราก็เอ๊ะ จะดีหรอ อย่าเลยเกรงใจไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะ แต่เขายืนยันว่าให้เราอยู่เฉยๆ หลายๆ สิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาก็ทำให้ และทำให้สม่ำเสมอ อาจจะมีลืมๆ แต่ก็ยังแก้ไขเรื่องพวกนี้ มีตังก็ซื้อไม่ได้ค่ะ ใครที่บอกว่าตุ๊กโชคดีที่มีเรา เราก็อยากจะบอกว่าเราก็เช่นกันนะคะ แม้น่าอิจฉาจริงๆเลยนะคะวีเจจ๋าที่เจ้าตัวเนี่ยทั้งสวยทั้งเก่ง และยังโชคดีมีสามีที่น่ารักและเอ็นดูเจ้าตัวขนาดนี้เนี่ย